อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ คลิปนี้ พามาดู ไร้สังกัดนะครับ สีม่วงนะฮะ นานๆครับ มาจอดบ้านครับ สงกรานต์ นี่ ตอนนี้ก็ถอดเอาหมวก ถอดหมวกออกแล้วฮะ ถอดหมวกออกแล้วก็ใส่เป็น ตัวที่จะใส่ สปอตไลท์นะ ด้านบนนะครับ แล้วก็ราวไฟบน ทำที่กั้น หมวก ทำที่กั้นหมวกด้วย อันนี้ตัวด้านบนนะ ด้านล่างก็ทำนะครับ ตัวนี้ด้านล่าง ด้านล่างมีขาสปอตไลท์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าดวง ก็ยังขยับนะครับ เวลา ถ้ามีใส่ตัวค้ำนะมันจะแข็งอยู่นะ ไฟแตกครับพี่น้อง อันนี้ รถจมครับ รถจมดึงกันแล้วโซ่ โซ่ขาดนะ โซ่มันขาดฟาดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ โดน ไฟแตกเลย อันนี้ถามคนขับว่า โซ่มันขาดช่วงมันสั้นพอดีนะครับ ถ้าโซ่ยาวน่าจะถึงกระจกนะ น่าจะถึงกระจกเลย แต่ว่ากระจกก็แตก แตกตั้งแต่ เจ้าอามน้อยขับแล้วนะ ร้าวเต็มเลย อ่าซึ่งคันนี้เมื่อก่อนมีลำโพงด้านหลังนะครับ มีลำโพงด้านหลังแล้วก็ยกหัว ยกหัวลงมา ยกหัวขึ้นมันกระแทกนะฮะ ตัวลำโพงตกใส่ อุ้ย อะไรอ่ะ
ยาทำแผล มีไหม
ประตูยัง อ่า ตัวตัวนี้ติดแล้วเนี่ย น่าจะตกอีกแล้ว ฉีกครับ มันฉีกอีกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนใหม่แล้ว เปลี่ยนใหม่แล้ว
มันเสียส่งกันได้ อันนี้
เจ๊
เสียเนี่ยไปเสี่ยวมันได้เด้ง
อันนั้น เปลี่ยนข้างในเบิร์ดไม่เบิร์ดนี่นี่ ตกเงิน
ๆแล้วเนี่ยคุ้ม
ตัวนี้ขากระจกจะมองไม่เห็นมองไม่เห็นด้านหลังกระจกมัน แคบนะ ตัวนี้ขามันแคบ พอจะทำขากระจกใหม่ครับตรงนี้ โอ้มันมันมันพับมาด้านหน้า ต้องออกต้องตั้งแบบเยื้องๆนิดนึง แต่ว่าอ่าตัวขาตั้งมัน น่าจะงอนะ น่าจะงอกันตั้งยากนะครับ สุดก่อนนะมันงอตัวดึง
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาแล้ว
สปอตไลท์ด้านบน ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เชื่อมขานะ เชื่อมแต่ด้านหลังนะครับตัวนั้น ทีนี้ไฟซื้อใส่ใหม่ด้วยป่ะ ไฟซื้อใส่ใหม่นะ เพราะว่าคันนี้เมื่อก่อนมันเป็นไฟสี่หลอดนะครับ แล้วก็เป็นอ่าเป็นหมวก ใส่หมวกนะถอดออกแล้ว ถอดออกอ่าใส่ขา อ่า เรียกขาสปอตไลท์แบบนี้นะด้านบนนะ สงกรานต์ก็เอารถมาจอดก่อนนะครับ เช็ค ดูแลบำรุงก่อนนะฮะ ก็ หลังสงกรานต์นะครับ ก็น่าจะออกทำงานกัน อาจจะอยู่วันที่สิบหก สิบเจ็ดนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถก็ ยังวิ่งเยอะอยู่นะครับ วันที่สิบห้านี่ พรุ่งนี้วันที่สิบห้า สิบหกนี่ก็ แต่ว่าวันนี้รถก็เริ่มกลับกันแล้วนะ เริ่มกลับกันเยอะแล้ว แมคโครก็ก็บอก เปลี่ยนซีลครับ เปลี่ยนซีลก็บอกด้านตัวยกสองตัว ทำเครื่องคันนี้ เปลี่ยนซีล ทำเครื่อง ด้านใน อ่ะนี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ